นุ่งผ้าซิ่นแบบใช้หัวรัดซิ่นง่ายมาก หนึ่ง หัวรัดซิ่นนะคะ สอง ยางรัดของ แล้วก็ สาม เข็มกลัด มีแค่ สาม อย่างนี้เท่านั้น นุ่งได้สวยมากๆแน่นอนนะคะ วิธีการนุ่งคือโอบผ้ารอบลำตัวแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม ทีเนี้ยปอนจะนุ่งเป็นผ้าถุงป้ายละกันนะคะ โดยมีหัวรัดซิ่นนะคะ ในงานนุ่งผ้าถุงป้าย จากนั้นค่ะพี่ๆ ป้ายปิดนะคะ มาแบบนี้ กะว่าปิดขาทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นค่ะ ใช้มือจับผ้าเข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ป้ายมา พอได้แบบนี้แล้วพี่ๆใช้มือรวบนะคะ ใช้ยางรัดของนะคะ รัดไปอย่างนี้เลย อ่า แน่นแล้วใช่ไหมคะ พี่ๆดึงอีกค่ะ ดึงเข้าไป หัวรัดซิ่นนะคะ อันนี้คล้องเลยค่ะ แล้วก็ ม้วนม้วนบิดมาอย่างนี้ แล้วก็สอดคืนกลับเข้าไปข้างหลัง จากนั้นค่ะ ปอนแนะนำให้ใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดยึดจากทางด้านหลังที่ปอนจะทำประจำเลยเวลาปอนนุ่งซิ่น จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงาม เป็นผ้าถุงป้าย อันนี้จับนุ่งได้เลยแบบไม่ต้องตัด สวยมาก ถ้าชอบขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ